นี่ชิมเนื้อปลาเปล่าๆกันเลยทุกคนราดน้ำจิ้มหน่อยดีกว่า นี่อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มปลาเผา ส่วนอันเนี้ยเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับทุกคน สวัสดีครับผมสไตล์ณต เพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมากินเมี่ยงปลาเผาครับนี่เลย เรามาเริ่มกันเลยครับ ทุกคนตัวนี้เป็นปลากระพงนะครับ ตัวใหญ่มาก นี่ ลอกหนังกันเลย โอ้ หนังลอกง่ายน่าจะสดนะ
ดิ
นี่ชิมเนื้อปลาเปล่าๆกันเลยทุกคน เนื้อปลาจะมีความแบบหวานๆนุ่มๆอ่ะทุกคนสดมากไม่คาวเลยอีกสักคำหนึ่ง อร่อยราดน้ำจิ้มหน่อยดีกว่า นี่ เอาขึ้นมาแบบนี้ ทุกคนเจ้านี้เขาจะมีน้ำจิ้ม2แบบนะ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มปลาเผา ส่วนอันเนี้ยเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับทุกคนน้ำจิ้มปลาเผาอร่อยมากเลยเรามาลองกินเป็นเมี่ยงกันบ้าง เอาคำเล็กๆก่อนแล้วกัน นี่ ใส่เนื้อปลาเข้าไปเลยก็ใส่เส้นขนมจีนเข้าไป แล้วก็ราดน้ำจิ้มปลาเผาเลยนะครับทุกคน ว้าว อร่อยมาก ความแบบผักสดปลาสดเอาต่อดีกว่า มา นี่มากินกับผักนี้กันบ้าง ขนมจีนใส่เข้าไป แล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยครับทุกคนรอบนี้นี่ อร่อยครับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบมันมีความเปรี้ยวๆเนาะแต่ว่าส่วนตัวผมชอบน้ำจิ้มปลาเผามากกว่านะมันจะเผ็ดๆหวานๆอ่ะอร่อยกว่า กินปลาขนมจีนดีกว่าทุกคนนี่ขาวไปหมดเลยคำนี้แล้วก็มีน้ำจิ้มแดงๆอ่ะ อร่อย นี่ เนื้อปลามันจะแบบไม่แห้งแล้วก็มีความหวานๆนุ่มๆอ่ะแบบปลากระพงอ่ะเนาะก็จะไม่นุ่มมากแต่ว่าก็อร่อยมันจะสู้ฟันหน่อยกินกับผักอันนี้นะผักนี้ นี่ ก็เอาเนื้อปลามานี่ ใส่เข้าไปตรงนี้ผมไม่ใส่ขนมจีนนะ นี่ผมใส่แบบแดงเลย กินกับขนมจีนก็อร่อยนะติดกันจังยืดเป็นชีสเลยทุกคน รอบนี้เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดดีกว่านี่ อร่อยขนมจีนเส้นสดอ่ะเขาบอกเนื้อตรงหางมั้ง เนื้อปลาคือสุกเท่ากันทั้งตัวทุกคนไม่แห้งเลย เป็นเมี่ยงเลยเมี่ยงปลาเผาอะเนาะ ปิ้ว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  อร่อยเมี่ยงปลาเผานี่คือแบบของโปรดผมเลยทุกคนคือกินได้ทุกวันอ่ะปลามันฉ่ำมันไม่แห้งเลยแล้วก็มันไม่คาวคือกินแล้วคือดีแต่ว่าต้องเลือกร้านดีๆนะบางร้านก็คาวทุกคนตัวนี้ผมซื้อมาจากร้านประจำผมราคา320 บาทนะทุกคนคุ้มมากตัวใหญ่มากินต่อ ปิ๊บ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  น้ำจิ้มอร่อยมากบางอย่างยังอร่อยเลยอร่อยมากเนื้อเยอะกินหลายคำแล้วนะเนี่ยน้ำหมดเลยไม่หมดก็กินต่อ เนี่ยทุกคนเนื้อข้างในหัวมันตรงนี้ยังมีอีกเยอะนะบางคนแบบเขาไม่กินกันอะเหลือเยอะเลยนะเนื้อล้วนปลามันแบบไม่มีมันอะเนาะกินแล้วก็ไม่อ้วน กินผักตามดีกว่า กินน้ำจิ้มละ นี่ เนื้อปลาจ๋าเนื้อปลาจ๋า กินปลากินดีๆนะระวังก้างด้วยผมลอกตรงหัวมันอีกนิดดีกว่า อู้ยังมีอีกเยอะเลยตรงหัวมันอะนี่ โอ้ยอร่อยอะกินมากเนื้อตรงนี้ต่ออุ้ยมีก้างด้วยตรงนี้คำนี้ผมกินกับผักโอ้เมียนี่ ใส่ปลาแล้วก็ตักน้ำจิ้มปลาเผาราดลง ผักกรอบๆเนื้อปลานุ่มๆเข้ากันสุดๆเป็น combination ที่ดีอ่ะคำใหญ่ๆกันเลย นี่ทุกคนหมดไปด้านนึงแล้วงั้นผมขอตัวไปกินอีกด้านนึงก่อนนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าชอบคลิปนี้ทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับผมสไตล์ณต โอ้คลิปนี้ด้านนึง อุ้ย